กาลเวลา ไม่ได้รักษา ได้ทุกสิ่ง แต่ การยอมรับ ความจริง จะ รักษา ทุกอย่าง หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามแซ่บๆยามเย็นๆเลยครับสองร้อยบาทครับ สวยสะกิดใจยามเย็นๆเลยครับมาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับจัดไปได้เลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จ เกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามครับเป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดครับ วัดช้างให้ครับ วัดพระโคครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระสมเด็จ เกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆแน่นๆแตกลายงาเลยครับ มาพร้อมตลับฝังเพชรฝังพลอยเลยครับ สองร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับมองแล้วสบายตาครับ สองร้อยบาทก็จับต้องได้ครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณวัดทุ่งน้อยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับ ไม่ได้เสแสร้งครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นแก้วครับ สวยๆเลยครับ สวยๆใสๆเลยครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ น่ามองน่าหลงไหลน่าบูชาครับ มาพร้อมตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ งดงามอลังการงานสร้างครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมลงรักเก่าครับ รักแดงๆเลยครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ เนื้อออกขันลงหินเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์หกชั้นครับอกล่องหูบายสีครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ ใส่ตลับอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าสองร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่สิบหกครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจัดจ้านจ้านเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ มันมันนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ มาพร้อมตลับครับฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ สีแดงครับ สีแดงร้อนแรงเร้าใจครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลอมเหลืองครับ เหลืองฟักทองเลยครับนุ่มๆแน่นๆแก่งแก่งแตกลายงาเลยครับ มาพร้อมตลับครับ พุทธศิลป์งดงามครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับเก่าตามกาลเวลาครับ ไม่ได้ปั้นเสริมปรุงแต่งครับ งดงามตามธรรมชาติครับ สวยแบบบ้านๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่เลยครับ ปูน้อยหนีบมือด้วยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สวยเย้ายวนใจครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทก็ไปถึงฝันได้ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆแก่งๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ หลังภาษาจีนครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ แน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ แก่งแก่งเลยครับ เนื้อหามวลสารครับ หลังแบบครับ มาพร้อมตลับบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ แน่นแน่นมันมันเลยครับ ลงรักเก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระผงสุพรรณครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ องค์นี้สวยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเก่าๆเลยครับ สวยเล้าใจเลยครับสองร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ สองร้อยบาทครับ ก็เป็นเจ้าของได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆเลยครับ สวยขยี้ใจเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ มองแล้วดึงดูดใจครับ สองร้อยบาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ สองร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ มาพร้อมตลับ ลาหูอมจันทร์ครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ พิมพ์ฐานคู่ครับ องค์นี้สวยขยี้ใจเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มแน่นๆเลยครับ มันๆเลยครับ สวยจนต้องเหลียวหลังเลยครับสองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลเลยครับ สวยสวยคมคมแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับองค์พระล่ำๆเลยครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ มาพร้อมตลับเลยครับ มาพร้อมตลับบูชาได้เลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยสวยคมคมมันมันหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยขยี้ใจทุกองค์ครับ สวยจนต้องเหลียวหลังครับ ขอบคุณครับ